สวัสดีเพื่อนๆชาวนักสะสมทุกท่านนะครับ วันนี้คนมีตังก็มีข่าวดีมาบอกนะครับ คือรับซื้อเหรียญ5 บาท ในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ แบบเก้าเหลี่ยมนี้ ราคา 4,000 ถึง 10,000 นะครับ ก็มีลักษณะแบบไหนเดี๋ยว เราจะมาบอกเลยนะครับ อันดับแรกก็ดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายจะเขียนว่า ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนฝั่งขวาครับ จะเขียนรัชกาลที่ 9 ตรงกลางจะเป็นรูป ในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ ส่วนขอบข้างนี้จะ ต้องเป็นเก้าเหลี่ยมนะครับ เพราะโดยทั่วไปก็ จะมีส่วนมากนะครับ ผม ด้านข้างครับ ด้านข้างก็จะเป็นเฟืองขีด สองสีนะครับ สองสี ลักษณะแบบนี้ครับ ส่วนด้านหลังครับ ให้ดูด้านหลัง นี่จะเขียนว่าประเทศไทยนะครับ ประเทศไทย ด้านล่างจะเขียน5 บาท 5 แบบ เลขไทยกับเลขอาราบิกนะครับ นี่ครับ ดูตรงนี้เลยครับพศครับพศ ที่เรารับซื้อนะครับพศจะเป็น 2540 นะครับ 2540 ซึ่งจะมีแบบ ทำปลอมเยอะมากครับ คือเหมือนว่า บางคนก็จะไปตัด เลข 5 ตรงนี้ออกนะครับ ให้เป็น4นะครับ ซึ่งถ้าเราเห็นเราก็ไม่รับนะครับ เพราะเราก็พอจะดูเป็นนะครับ สังเกตได้ครับ บางคนไปปลอมแปลงนะครับ ถ้าใครมีก็แอดไลน์มาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ5 บาท ปี 2540 นะครับ 2540 เท่านั้น